สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามเชียงใหม่กรมประชาสัมพันธ์ครับรวมถึงเครือข่ายของกรมประชาสัมพันธ์ครับวันนี้เราเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่จังหวัดน่านครับเป็นวันที่สองวันนี้ท่านมทสองนะครับท่านธีรรัตน์นะครับได้ลงพื้นที่มาที่จังหวัดน่านนะครับพร้อมด้วยท่านชลน่านศรีแก้วนะครับท่านสสนะครับเนี่ยเดินทางมาถึงแล้วแล้วก็มาจุดนี้เนี่ยจะจุดเป็นจุดที่เรียกว่าโรงพยาบาลสนามนะครับ
ผมการไฟฟ้าส่วนภาคจังหวัดน่านครับ ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณมากแล้วก็ ทางท่านรองนายกประเสริฐบอกว่าให้ตั้ง ไวไฟ มีไหมตรงจุดนี้ ตั้งเลยนะโอเคขอบคุณค่ะเชิญ
เนี่ยตัวนี้เป็นจุดโรงพยาบาลสนามนะครับอยู่ที่ ข้างๆสนามบินนะครับน่านซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่สูงนะครับซึ่งน้ำไม่ท่วม เป็นธีรรัตน์ทวิมานิตครับ
กระทบเนี่ยก็จะเป็นที่ไม่ได้ซึ่งทางปตทก็พยายามที่จะ ให้ให้เอาผู้ที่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 น้ำน้ำท่วม คนไข้ผู้ที่รับบาดเจ็บก็จะมาอยู่ที่จุดนี้ครับ คนไข้นักคนไข้ขยาขาดอะไรยังไงก็จะมาที่จุดนี้
นี่เป็นโรงพยาบาลสนามนะครับ
ที่มันมาเยี่ยมนะมันกำลังใจ ครับ ทีมทีละรัก อืม
เป็นโรงพยาบาลสนามนะครับ
ยายาป้องกันที่นี้นะครับนั่นนะครับ
ใช่ครับ
เรายอมที่จะให้ยา วัคซีน โรคฉีด
เนี่ยข้างในก็จะเป็นยาต่างๆนะครับที่ทาง โรงพยาบาลนะครับสาธารณสุขจังหวัดน่านแล้วก็ทางโรงพยาบาลน่านเนี่ย มาจัดหน่วยอยู่ที่นี่นะ
ที่อาการ ก็ส่งต่อโรงพยาบาลไม่ได้ คนไข้ไม่หนักก็จะส่งต่อโรงพยาบาลในพื้นที่เพราะตอนนี้โรงพยาบาลน่านรับคนไข้ไม่ได้คิดว่าอาจจะใช้เวลาประมาณสองวันครับถึงจะเคลียร์พื้นที่ที่จะรับคนไข้กลับไปได้ครับ
มีโรงพยาบาลสนามอยู่ที่
จะมีกรณีไข้ไม่หนักครับหรือว่าที่หนักเลยแล้วอาจจะต้องดูอะไรดูอาการต่อให้ยาสักระยะหนึ่งก็จะไปที่ที่ที่วัดป่าแสงอรุณครับ
ไม่หนัก
ครับไฟมีแล้วน้ำประปามาแล้วครับแล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณ Wi-Fi ก็มาแล้วครับ
อ๋อ
ในส่วนของไฟฟ้านะครับตอนนี้เริ่มทยอยจ่ายไฟตอนนี้คือเน้นสายหลักที่เป็นถนนนะครับเพราะว่าถนนหลักเนี่ยจะเป็น เป็นพื้นที่ที่สูงนะครับในส่วนของในซอยอะไรต่างๆเนี่ยต้องกดโหลดไปก่อนเพราะว่ามันน้ำมันจะมีการท่วมอยู่นะครับก็จะเป็นเส้นหลักก่อนตอนนี้เริ่มทยอยทยอยคืนนะครับอันนี้เน้นในส่วนของสายโคกก่อนครับตอนนี้เมื่อเช้านี้ก็เริ่มจ่ายไปโรงพยาบาลแล้วก็ประปาโคราชครับ
ประปาก็ไม่มีปัญหาเนาะ
ทางประปา ตอนนี้ก็ได้รับการสนับสนุนเรื่องของระบบไฟฟ้าครับจ่ายเข้าพื้นที่ที่จะต้องสูบน้ำต่างๆคือน้ำดิบมาก็ลงคลองนะตอนนี้ก็ ทางการไฟฟ้าจ่ายไฟให้แล้วแล้วก็แรงส่งเนี่ยเราได้ใช้รถของโมบายโมบายครับมีกระแสไฟฟ้าเพื่อที่จะสูบน้ำแล้วก็ทำการกรองน้ำครับคาดการณ์ว่าประมาณไม่เกินสามชั่วโมงครับจ่ายจากพื้นที่นะครับ
คือสี่โมงเย็นวันนี้นะครับน้ำน่าจะเข้า
เข้าแล้ว
แต่แต่ปลายสายอาจจะช้านิดนึง
ต้องใช้แรงดันเนี่ย
ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่พื้นที่ส่วนนะ
ท่านผู้จัดการ
ใช้ส่วนล่างอย่างเดียวครับข้างบนเป็นพื้นที่พักครับ
ปล่อยปล่อยไฟแล้วครับตอนนี้มันจะมีบางจุดที่ดินสไลด์นะครับแล้วก็เสาไฟล้มซึ่งพยายามที่จะกู้ระบบแล้วก็ต้องให้ทาง กรมทางเข้าไปเคลียร์พื้นที่ที่เป็นดินสไลด์ครับแล้วก็ทางไฟฟ้าเข้าไปกู้ระบบครับ
ก็เป็นของรถไฟฟ้าตอนนี้
ตอนนี้นะครับ ทั้งหมดที่จ่ายทั้งหมดสิบสิบวงจรไฟฟ้านะครับตอนนี้จ่ายมาแล้ว สี่วงจร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ถ้าถ้าเป็นจำนวน ครัวเรือนในเขตบริการเนี่ยส่วนที่เหลือเนี่ยประมาณสักกี่
ตอนนี้ทั้งหมดนะครับในในเขตบริการในเขตเมืองน่านนะครับประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน ตอนนี้ยังติด ไม่สามารถรับไฟได้ประมาณสามหมื่นแต่ว่าตอนนี้คือจ่ายไฟคืนไปแล้วประมาณสองหมื่น
ก็ต้องเป็นหลังคาเรือน
ทยอยขึ้นเรื่อยๆถ้ายิ่งระดับน้ำลดลงจากเนี่ยเราจะทยอยจ่ายแต่เน้นเรื่องความปลอดภัยจากการจ่ายไฟก่อนครับเพราะว่ามันมีที่ว่าโคลนอะไรต่างๆครับกลัวว่าถ้าจ่ายไฟไปปุ๊บเนี่ยจะเกิดไฟช็อตครับต้องไปต้องเน้นเรื่องความปลอดภัยในการจ่ายไฟครับ
ตรงสื่อสารที่ยังจ่ายไม่ได้ที่จะเข้าตอนนี้เพราะว่าดูเรื่องไฟมันอาจจะช็อตได้
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวเราดูส่วนของโรงพยาบาลตรงนี้
ครับ ถั่วเฉลี่ยจะเป็นผู้ป่วย เอ่อ
นี่เป็นวัน
ควร
ทักทายสวัสดี
เออ
สวัสดีเจ้า
อันนี้อันนี้ลำปีเป็นมาเยี่ยมเนอร์ อันนี้เป็นยังมะ
ไหมพบเจอเป็นหัวเนี่ย
แมงครบ
แต่ว่างู
บ้านน้ำท่วมกัน
บ้านยาร้อนนะพ่อ
เออ เดินถนนอยู่ข้างในบ้าน
ในบ้านเราหน้ามัน
บ้าน
เรื่องทางการเหยียบในน้ำ
อ๋อเหยียบในน้ำมันรู้สึกว่ามันถูกครบ
เหยียบไปปุ๊บมันงวกเลย
อ๋อ
ม
งูกัดเอ้ยแมงกัด
มันรู้สึกว่ามีสัตว์กัดแต่ไม่รู้
สัตว์กัดไม่รู้ตัวอะไร
ปวดชาย
อืม ไม่น่าจะเป็นงู ไม่น่าจะเป็นงู
ไม่น่าจะ
รัดขายังอ่ะ
รัดมา
รัดมา ป้องกันไว้ก่อนเนาะ
อยู่บ้านเรือกัน
เจ้า
อืมจะหมอไปดูข้างนอก
เป็นห่วงเนาะ
เจ้า
เราไป ประชาชนนะ
เออ
หายเร็วๆจ้า
เจ้าขอบคุณค่ะ
เนี่ยก็มาด้วยการมีเขาเรียกว่ามีสัตว์นะครับกัดไปที่ขา อ่าสกัดไปที่ขานะครับ
ตอนนี้ปวดไหม อ๋อปวดเลย
ยังไม่เข้า
เช็คความดันใหม่หน่อยสิ
รีพีทความดันนะ
ขับรถหลอดลิ้น
ทำงานก็หายเร็วๆนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
นะครับนี่เป็นโรงพยาบาลสนามนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ กองบินนะครับนี่เยี่ยมเจ้าหน้าที่นะครับ เนี่ยก็จะมีอาหารต่างๆนะครับที่น้องชาวน่านเนี่ยผู้ที่เป็นรับประสบภัยเนี่ยก็นำมานะครับก็บอกว่านำมา มอบให้นำมาเยี่ยมนะตัวเล็กนะครับ
ครับถ้าว่า ไม่สูง แต่ถ้าเขาแอดมิดจะประสาน ให้ได้
อืม อืม คือตอนนี้ ฝั่งภูเพียงกับฝั่งในเมืองเนี่ยมันยังข้ามกันไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำน่านเนี่ยยังท่วมบริเวณคอสะพานนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อืม
อ๋อ
อืม
ตำรวจจ้าง
สองมาสาม
อ๋อ
อืม
ที่อยู่ในบ้านอยู่ก่อน บ้านจะจ้างบ้านอย่าง เอ่อไอ้บ้านแม่ท่าน พระอาจารย์ป้อมก่อน
แม่นซอยเดียวกัน
อ๋อ แม่พระอาจารย์ ใช่ติดติด ติดติดช้าง
ซอยเดียวกันนะเมื่อวานได้กินข้าวมื้อแรกจากพระอาจารย์ป้อม
อืม
เมื่อกี้ก็บอกไปเยี่ยมพระอาจารย์นะมันยังเราเขามาเปิดไปเอาแม่แต่แม่มันอยู่บ้าน
เมื่อวานพระอาจารย์เอาข้าว
อืม
แล้วก็เอาเอามาแจกพวกเราก็ได้ได้
พระอาจารย์เป็นเจ้าวาดอยู่ ที่เราทำมา
คนข้างในก็
นั่นน่ะ ข้างในนั่นน่ะมีคนร้อนอยู่ ผู้ว่าครับ
อืม
เห็นน้องเขาบอกว่าที่บ้านท่าช้างเนี่ยยังมีสี่ห้าหลัง
ไม่เป็นเป็นสิบเลย
สิบหลังเลย
ในซอยนั่นนะคะ
ซอยบ้านแม่พระอาจารย์ป้อม
ซอยวัดน้ำมันเชี่ยวสองวันแล้วนะ
เชี่ยวมาก
เดี๋ยว วันนี้ครับ
คนแก่
วันวันนี้คือน้ำมาแล้วก็เราได้เรือที่แรงมากขึ้นแต่เข้าไปลึกขึ้น
พรุ่งนี้ข้าวไปส่งว่าอาจารย์ป้อมเอาเข้าไปให้เมื่อวาน
เขาเรือเข้าไปใช่ไหม
เรือเข้าไป ตอนเย็นนะคะ
มันจะจ้างเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านท่าช้างเดี๋ยวเราว่าเรา
เดี๋ยวรีบเดินไปเดี๋ยวรีบเดินหาจ้าจ้า
อ่านี่ครับก็ว่าเดี๋ยวสั่งการนะครับให้เรือเข้าไปรับนะครับ เนี่ยก็เป็นโรงพยาบาลสนามนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับท่านรัฐมนตรีนะครับจะลงพื้นที่ไปที่ อำเภอปัวนะครับอำเภอเชียงกลางนะ กำลังใจเจ้าหน้าที่
นี่เป็นรถของสปชที่เข้ามาช่วยในเรื่องของสัญญาณ สัญญาณการประสานงานระหว่างโรงพยาบาล
เออ ดูอะไรลูก
ไปไปกันต่อนะครับ อ่าเนี่ยต้องบอกว่า เป็นภารกิจนะครับพอลงเครื่องมาปุ๊บเนี่ยมาที่โรงพยาบาลสนามเลยนะครับเดี๋ยวจะเดินทางไปต่อครับดูสภาพพื้นที่เรื่องน้ำท่วมต่างๆแล้วก็จากนั้นเนี่ยจะไปที่เชียงกลางไปที่ปัวนะครับสดผ่านเพจของกรมประชาสัมพันธ์ครับข้อมูลข่าวสารจากกรมประชาสัมพันธ์เชื่อถือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนี่รถสื่อสารเฉพาะกิจ ขึ้นไปดูนะครับก็นะครับครับ ปึ๊บ เนี่ยจะเป็นรถที่
ก็ก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของดูแลระบบสื่อสารในกรณีทั้งเกิดเหตุภาวะฉุกเฉินและสาธารณภัยนะครับและทุกที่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 เวลาเกิดเหตุเนี่ยผมก็พยายามเอ่อก็ได้รับคำสั่งจากท่านเลขาธิการให้เข้าช่วยเหลือนะก็ในรถนี้ก็จะมีระบบสื่อสารทางการแพทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบสื่อสารที่เชื่อมไปยังกระทรวงสาธารณสุขนะครับระบบสื่อสารที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับ
แล้วที่ตั้งแต่มาตั้งที่นี่มีเคสอะไรที่เราได้ปฏิบัติการไปแล้วบ้าง
โรงพยาบาลสนาม ขออนุญาตแป๊บนึง
อ๋อเพิ่งมาถึงเหมือนกัน
ด่วนเลยครับ
อ๋อ
เพิ่งมาถึงครับ
โอเคแล้วก็ในกรณีที่ถ้าเกิดเคสเร่งด่วนต้องการความช่วยเหลือเช่นเฮลิคอปเตอร์อย่างนี้เหรอคะที่เราสื่อสารไปแล้วเรา
จะเข้าเข้าระบบการการประสานงานสั่งการระหว่างกระทรวงสาธารณสุขสพชและก็องค์คาพยพที่เกี่ยวข้องค่ะถ้าเป็น
เออ
Sky Doctor จะเข้าตามระบบหนึ่งหกหกเก้าค่ะแต่ตอนนี้ถ้าเกิดเป็น Disaster เราต้องใช้วิทยุในการสื่อสารระบบยังเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนวิธีการ communication ตามระบบที่ที่ทำได้ไม่ว่า
อืม กรณีโทรศัพท์อะไรใช้ไม่ได้ก็วิท่ยุ
ใช ใช่
คือโรงพยาบาลทุกแห่งนี้จะมีวิทยุสื่อสารกันทุกที่ครับ
เพราะว่าบางทีไฟมันดับไฟฟ้าไฟมัน
เพื่อไม่ให้มัน การสื่อสาร
ใช่ใช่ครับ
อืม ตรง
ปรับไปตามสถานการณ์หน้า
ตรงนี้ก็ใช้เป็นคลื่นวิทยุแทน
ใช่
ฟังจากสถานการณ์เนี่ยตรงน่านเนี่ยก็เอ่อไปดีขึ้น
ตอนนี้ยัง standby อยู่
ดีขึ้นเนาะ
ครับดี
อืม
ระดับหนึ่ง
ขึ้นครับดีขึ้น
แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องให้พี่ช่วยมอนิเตอร์ในส่วนของจังหวัดที่จะ
อืม
ใช่ครับ
สูบน้ำไปถึงด้วย
อืมอืม
ได้ครับ
เผื่อจะไปช่วยเขาได้แล้วเราจะได้ไปก่อนที่
เห็นเมื่อกี้ทีมที่ขึ้นมาบอกว่าแพร่เหมือนน่านเมื่อสองวันที่แล้ว
ใช่
แพร่เหมือนน่าน
ใช่ใช่ฮะตอนนี้กำลังไป
กำลัง
อืม
ตรงนู้น
ค่ะ
ข้อข้อดีอีกตัวหนึ่งของสพชที่ช่วยเราในช่วงที่ผ่านมาครับที่เราทบทวนก็คือว่า ใช้ในการสื่อสารโดยเฉพาะ Sky Doctor นะครับใน ที่หน้าเนี่ยผมเพิ่งให้ประชุมกันว่าลองเอา Sky Doctor มาแล้วสั่งการได้ตอนนี้มีหกทีมทั้งหมดทั้งเขตแปดจังหวัดก็สามารถที่จะการได้กรณีที่ส่งผู้ป่วยที่ฉุกเฉินครับ
เราเราทำสกายเตอร์ไว้ตั้งแต่ตอนที่อยู่แล้ว
นี่นะนี่เป็นระบบการสื่อสารนะครับ อ่า ขอบคุณครับครับเนี่ยสื่อสารก็จะมีอุปกรณ์มีต่างๆทั้งหมดนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวมีการมอบนะครับ ชูชีพนะครับ เป็นรถสื่อสารเฉพาะกิจครับของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะครับเขาบอกว่ามา อย่างนะครับเครื่องมือต่างๆที่มีครับมากันที่นี่ครับที่จังหวัดน่านหลังจากเกิดมหาอุทกภัยใหญ่ครับในรอบหนึ่งร้อยปีสดผ่านเพจสำนักงานเขตสามเชียงใหม่กรมประชาสัมพันธ์เพจกรมประชาสัมพันธ์เพจ เอ็น บี ที Connect เพจ เอ็น บี ที นะครับน็อตนะเพจสวทน่านนะเพจ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านนะชมอย่างไหนทักทายเข้ามานะครับ เนี่ยรับมอบเสื้อชูชีพนะครับ อ่า อ่ารัฐมนตรีมอบให้ท่านผู้ว่านะครับนำไปใช้นะครับ อ่าไปกันต่อนะครับ นะฮะมีทางน้องๆนะครับน่าจะเป็น เอฟ ซี ของท่านรัฐมนตรีแหละครับมา ส่งแบบ mini heart นะให้นะครับ คุณขนมมะบินบอกว่าน่านก็หนักนะครับชายแดนก็ต้องดูแลเป็นกำลังใจให้ทุกภาคส่วนนะคะนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับวันนี้ ขอร่วมกันส่งกำลังใจครับกรมประชาสัมพันธ์เราพร้อมเป็นสื่อกลางนำกำลังใจของคนไทยทั้งประเทศนะครับ ส่งผ่านมานะครับยังเพจของกรมประชาสัมพันธ์เราเพราะเป็นสื่อกลางนำเสนอความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนครับให้ทาง ภาครัฐได้รับรู้นะครับแล้วก็ให้รับการแก้ไข จนไหนทักทายเข้ามาครับ ครับ เนี่ยมีด้านหลังนะครับน่าจะเป็น เอฟ ซี ของท่านรัฐมนตรีนะครับ ต้องบอกว่าหนึ่งเนี่ยมัน อย่างน้อยเนี่ยก็มีรอยยิ้มนะครับเวลามีผู้ใหญ่ใน นะครับรัฐบาลลงพื้นที่มาเนี่ยอย่างที่บอกครับรัฐบาลไม่ได้ทอดทิ้งพี่น้องประชาชนนะครับเกิดภาวะวิกฤตยามใดเนี่ยมีทุกภาคส่วนราชการนะครับลงมานะครับช่วยเหลือพี่น้องอยู่ข้างบนนะ นะฮะดูนิ้วยิ้มแย้มกันนะครับน้องๆของเจ้าที่น้องของหน่วยแพทย์โรงพยาบาลโรงพยาบาลน่านนะครับ อ่านะครับ มี เอฟ ซี อยู่ข้างหลังเยอะนะ เดี๋ยวเข้าไปที่รถนะครับ อาจจะมาฉัน
แล้วถ่ายรูปส่งมาให้หน่อยไม่ได้ทำหรอก
นี่ครับเดี๋ยวเรา ไปขึ้นหอนะครับเพื่อจะไปดูพื้นที่นะครับตรวจสอบสถานการณ์ในพื้นที่นะครับตอนนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนรองเท้านะครับ นะ
จุดนี้น้ำสูงเท่าไหร่คะ
เราไปโรงพยาบาล
อ้าวก็ยังไม่ถึงที่ต้องใส่
คนนะครับ
ถ้าไม่ใส่เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีต้องกินยา
ที่รู้เหรอ
อ่า เนี่ยเตรียมนะครับเดี๋ยวจะลงพื้นที่ไปนะครับที่จุดที่พี่น้องประชาชนนะครับได้รับผลกระทบ
มีมีมีบูธอีกไหมครับ
อ๋อมีทางประปานะครับ
ขอบูธหน่อยครับ ขอบูธขอบูธ
เนี่ยทางประปานะครับ
ด้วยก็ได้ครับ เบอร์สิบเอ็ดได้ไหมครับ
รัฐมนตรีรับเอง
อะไรนะ ฉันฉันยังเป็นคนปกติอยู่ฉันไม่ได้อ่อนแรงไม่ได้มือไม้
แป๊บนึงนะแป๊บ
ใช่ไหม
อ่าแป๊บนึงนะโอ้ยโทษนะครับ
ที่เนี่ยเขาประชุมกันถึงวันที่น้ำเข้า ว่า ว่าจะ ปรับแผนยังไงหลังจากที่น้ำเข้า
เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง หน่วยงานต
ใช่ไหมครับ ผู้ว่าไปนอนที่ไหน ทหารเข้าไปนอนแล้วก็แล้วก็เข้าไป
ว่านอนแค่ะ เพราะว่าจวน ไปเวียงสาเนาะ จะไปเจอกับเราพอดีใช่ไหม
ไม่ไม่ เวียงสาเป็นอำเภอที่เริ่มจากหมอ
บ้านพี่เหรอ ก็นี่ไงสั่งสั่งรถประกอบอาหารไปให้เลยเลยใช่ไหมว่า
ตีเมอร์จะทำเมอร์